ครับวันนี้ วันที่ 8 ตุลาคม 2564 นะครับ ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก ท่าน พันตำรวจเอกสมบูรณ์ทองลอยนะครับ ก็ได้ นำ เจ้าหน้าที่ตำรวจ จิตอาสาของสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนะครับ มาปลูกต้นไม้ ยืนต้นนะครับ ข้างแฟลตตำรวจ หลังใหม่นะครับ เชิงเขา หลัง สถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนะครับ วันนี้ ท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกสมบูรณ์ทองลอย ท่าน พันตำรวจโทจักรกฤษแสงพวง รองผู้กำกับฝ่าย สืบสวนสอบสวน ท่านพันตำรวจโท ชัยวัฒน์ชัยหนิตรองผู้กำกับฝ่ายป้องกันปราบปราม ท่านพันตำรวจโทดนัยถนอมนิ่มนะครับ ก็ สวปท่าตะโกนะครับ สวปสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก ท่านพันตำรวจโทสุมาขจิตอยู่คงสารวัตรหน่วยการนะครับ ก็นำเจ้าที่ตำรวจนะครับ มา ปลูกต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้บริเวณหลังแฟลต หลังสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนะครับ กับผมกับปลูกเองนะครับ ก็หลายต้นเลยนะครับ ตอนนี้มีทั้งต้นพยุงนะครับ ต้นพยุงต้นตะเคียนนะครับ ก็นำมาปลูก บริเวณ ติดกับ แฟลตใหม่ท่าตะโกแฟลต5ชั้นของสถานีตำรวจภูธรท่าตะโก เพื่อ ให้ความร่มเย็นในอนาคตต่อลูกหลานนะครับ ของอำเภอท่าตะโกนะครับ นี่ผู้หมวดเงาะครับ ก็ตักน้ำรดต้นไม้เองเลย ครับวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ มาปลูกต้นไม้ ข้างแฟลตใหม่ หลังสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนะครับ ซึ่งนำโดยท่านพันตำรวจเอกสมบูรณ์ทองลอย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าตะโกนะครับ เพื่อให้ลูกให้หลานนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็ต้นไม้เติบใหญ่ก็จะเป็นร่ม ให้กับลูกหลานให้กับข้าราชการตำรวจ ที่มาอยู่ในอนาคตต่อไปนะครับ